เช็คด่วนใครที่มีเลข 46 อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ ก่อนที่จะไปฟังความหมายแต่ละตำแหน่งของเลข 46 ฝากกดหัวใจและคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์กดเซฟไปดูหรือกดแชร์เพื่อนๆได้ทราบถึงความหมายของคู่เลข 46 กันนะครับ เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิตผมธนภัทร เทวทำนาย เอาละฮะวิดีโอนี้เรามาพูดถึงคู่เลขศาสตร์เศรษฐีนะครับหรือเลขมงคลเศรษฐีนะครับถ้าอยู่ในตำแหน่งของครอบครัวด้วยอิทธิพลของดาวพุธและดาวศุกร์นะครับจะส่งผลให้เป็นครอบครัวที่ดีนะครับชอบพูดจาภาษาดอกไม้พูดคุยกันดีมีเหตุผลทุกคนนะครับครอบครัวอยู่กันร่มเย็นเป็นสุขนะครับสบายไม่ทุกข์ร้อนใดๆรักใคร่กลมเกลียวกันดีนะครับแถมน่ารักทุกคนด้วยนะครับ และยังหาเงินเก่งทั้งครอบครัวเลยนะครับไม่ว่าจะค้าขายเก่งการเจรจาเก่งเก่งทั้งบ้านนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ธาตุน้ำนะครับเป็นธาตุน้ำคู่ธาตุน้ำนะครับเหมาะมากๆที่จะนำมาใช้นะครับและจะส่งผลให้ชีวิตเราผาสุกได้นั่นเองแต่ถ้าคู่เลข46ไปอยู่ในตำแหน่งของ การงานและการเงินจะเป็นเช่นไรตามไปดูเลยครับ